สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับยินดีนำเสนอองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ย้ำนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ จัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจรีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผมอ่ะ มาสายทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า ต้องไปดูพระทุกวันเลยตอนนี้ของเข้าทุกวันเลยพระเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวบางเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวผมจะโละองค์ละร้อยว่าจะว่าจะโละองค์ละร้อยแต่ก็ไม่ได้เดี๋ยวเอาชุดใหม่เอาทุนคืนก่อนนะครับ อ่ะชุดใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะครับต้องเอาทุนคืนก่อนนะครับเดี๋ยวของเก่ารอแป๊บนึงนะครับ องค์ละร้อยรอแป๊บนึงนะครับ อ่ะ องค์ที่หนึ่งเลยนะครับนี่นะครับ องค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกข้างนะครับ เลี่ยมไมคอนงานเกรด เอ เลยนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเนื้อหานี่ จัดๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สองนะครับ ขอเป็นพระยอดธงนะครับนี่นะครับเป็นพระยอดธงนะครับอยุธยานะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ นั่งเป็นรูปช้างนะครับ นี่เลี่ยมโบราณนะครับวินเทจนะครับ น่าจะออกวัดเขารูปช้างนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามนะครับ ไปกันต่อนะครับกับองค์ที่สี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระกุเนื้อดินนะครับไม่รู้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรไม่รู้กุที่ไหนนะครับนี่นะครับ พระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงนะครับสภาพพระเขาล้างมานะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกนะครับจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดนะครับ พระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่สวยๆเลยนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดนะครับนี่นะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้นะครับนี่นะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับบุทองคำนะครับนี่นะครับ บางนะครับบางมากเป็นบุทองคำบางๆนะครับองค์นี้องค์ที่ แปดนะครับ ประหลอดยังมีกึดๆหน่อยๆนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้านะครับขอเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ เนื้อทองแดงปิดทองนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เก้านะครับเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ นี่หูเหรียญเชื่อมนะครับ องค์ต่อไปเลยครับ องค์ที่สิบนะครับ เอาเป็นตะกรุดนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดพ่อคั่งนะครับ หลวงพ่อทองสุขหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดพ่อคั่งนะครับ ไม่รู้หลวงพ่อทองสุขหรือเปล่านะครับ เลี่ยมโบราณนะครับ โคตรวินเทจเลยนะครับ ยาว ยาวประมาณสามนิ้วนะครับ สอง สองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบนะครับ นี่ ต่อไปครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสีแดงนะครับ นี่นะครับ นี่ลานธรรมชาตินะครับ พระลานธรรมชาตินะครับ นี่ด้านหลังไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสีสบู่เลือดนะครับ ต่อไปครับ สิบสองนะครับ ก็จะเป็นปิดตานะครับ แร่บางไผ่นะครับ นี่นะครับ ปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วรองพิมพ์กรรมการนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เหรียญเสมายี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ สมเด็จมั่งนะครับ สมเด็จนะครับ นี่วัดระฆังนะครับ มวลสารนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ เป็นเต่านะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ ปลดหนี้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ปลดหนี้ใหญ่นะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟนะครับ ก้นดินไทยนะครับ นี่นะครับ ก้นเทดินไทยนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับผม นี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ สวยงามมากๆ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ขอเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อมุ้ยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อมุ้ยนะครับ นี่นะครับ พร้อม พร้อมเศษเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นครุฑนะครับ นี่ครุฑไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ เป็นพญาครุฑนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบสอง นี่ดีกว่าปิดตาชีโบนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับปิดตาชีโบนะครับหรือท้ายย่านนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับยี่สิบสามนะครับขอเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อผงนะครับเนื้อสีเนื้อผงสีดำนะครับ นี่นะครับมีตะกรุดเช่นกันนะครับพ่นบอลสีทองนะครับสวยงามมากองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบห้านะครับนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นตะกรุดหนังเสือนะครับนี่ตะกรุดหนังเสือนะครับ ลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับตะกรุดหนังเสือนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบหกนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไปครับยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ หล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับนี่ก้นอุดคลั่งนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าสมเด็จวัดเกตต่อแล้วกันนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับ นี่สภาพผ่านการใช้มานิดนึงนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักแดงปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับนี่นะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อ่าดูไปด้วยจดหมายเลขกันไปด้วยเลยนะครับดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเลยนะครับว่าองค์ไหนนะครับทักมาได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม มาเดินทางมาที่องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญฉลุยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเอ็ด อ่าต่อไปนะครับสามสิบสองนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเลี่ยมเดิมๆนะครับอ่าสามสองจะเป็นเนื้อตะกั่วเดิมๆจาก พิธีนะครับนี่อันนี้กรรมการอันนี้เดิมๆนะครับใครจะปิดคู่เลยนะครับสามเอ็ด สามสอง องค์ต่อไปนะครับสามสิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ พิชัยอ่าพระเจ้าตากสินนะครับเหรียญพระเจ้าตากสินหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับนี่เป็นพระกิ่งเปียกทองนะครับนี่นะครับพระกิ่งเปียกทองนะครับ ไม่รู้ออกกุไหนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปครับสามสิบห้านะครับอ่าหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับนี่นะครับหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับก้นดินไทยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับก้นดินไทยนะครับสามสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นลูกลูกแม่ไอลูก แร่บางไผ่นะครับนี่นะครับเขาเรียกว่าลูกสะกดแร่บางไผ่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับสามสิบแปดก็จะเป็นสมเด็จวังหน้านะครับนี่นะครับสมเด็จวังหน้านะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบแปดสมเด็จวังหน้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระลีลานะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับเก่าๆนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวหรือเปล่านะครับอ่านี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า ต่อไปครับสี่สิบก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับองค์เล็กๆนะครับกุอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้แล้ว นึกออกนะครับแต่จำชื่อกุไม่ได้นะครับ นี่นะครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับหลวงพ่อปานนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับไม่รู้ที่นะครับหน้าหนุ่มๆเลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับสี่สิบสองก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบสองนะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่เนื้อปึกๆองค์ต่อไปครับสี่สิบสามนะครับก็จะเป็นเหรียญ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสามแล้วนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่สี่สิบสี่นะครับอ่าวัดระฆังมั่งนะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับ อ่าพระชัยวัฒน์นะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับพระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญก้นอุดข้างเช่นกันนะครับ ต่อไปครับสี่สิบหกนะครับอ่า รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนี่นะครับขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระกุท่ากระดานนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ พระกุท่ากระดานเนื้อชินสนิมแดงนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ไปกันต่อกับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับขอเป็นขุนแผนนะครับพิมพ์พิมพ์กลางนะครับ กรุบ้านกลางนะครับนี่ขุนแผนพิมพ์กลางกุบ้านกลางนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปครับสี่สิบเก้าก็จะเป็นล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อผงล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้าสวยงามมากๆต่อไปครับ องค์ที่หกสิบนะครับอ่าหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับมีสร้อยสังวานนะครับ นี่นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับมีสร้อยสังวานนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า อ่า เอ้ยองค์ที่ห้าสิบพูดผิดเมื่อกี้องค์ที่ห้าสิบนะครับอ่าองค์ละสามร้อย สี่องค์ หนึ่งพันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับโทรมารับใช้บริการ เต็ม ที่นะครับอ่า ต่อไปห้าสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพระหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับนี่นะครับ พระนักเลงสมัยก่อนนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ด ต่อไปครับห้าสิบสองนะครับนี่ปิดตาสามเกอนะครับองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่นะครับก้นเทดินไทยเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบสองใครรู้ที่แบ่งปันไปเลยนะครับ องค์ต่อไปครับห้าสิบสาม อ่ะเหรียญหลวงพ่ออีนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสามนะครับ ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสี่ก็จะเป็นสมเด็จ กุวัดกัลยานะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จกุวัดกัลยาพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบห้านะครับ อ่านี่นะครับองค์ที่ห้าสิบห้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงปีศูนย์แปดนะครับ ปิดทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะครับพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับอ่าอันนี้จะเป็นลูกลูกสะกดพิษสมรนะครับนี่นะครับลูกสะกดพิษสมรนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ เก่ามาก ต่อไปครับห้าสิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่รอยองค์เป็นเนื้อข้างนะครับพิเศษนะครับเป็นเนื้อข้างนะครับนี่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ รอยองค์มีตะกรุดนะครับนี่ไม่รู้ออกที่ที่ไหนนะครับนี่นะครับเป็นบัวรอบบัวรอบนะครับเป็นเป็นเนื้อข้างนะครับไม่รู้วัดไหนออกนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้าพอมีอายุนะครับ เหมือนเอาล้อพิมพ์ ออกมานะครับ ต่อไปครับ หกสิบนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อดิเลกหรือหลวงพ่ออะไรสักอย่างนะครับนี่นะครับ อ่าเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อดิเลกนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อกาบหมากนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสองอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับพิมพ์รัศมีนะครับหรือว่าประภามณฑลนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสอง ต่อไปครับหกสิบสามนะครับก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับนี่รูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงยานะไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับมีตะกรุดนะครับเนื้อออกไปซานเนื้อผงยานะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบห้านะครับ อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับปีหนึ่งสองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบห้า องค์ต่อไปครับหกสิบหกนะครับก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับหน้าแก่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบหกนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นพระกุมเหสวนนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่ พระกุมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบเก้านะครับ อ่านี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับเชียงแสนหรือว่าสุโขทัยหรืออยุธยาไม่รู้นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้าสวยงามมากองค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับพระกุเนื้อโลหะนะครับฝังกุนะครับเป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดก็จะเป็นสมเด็จหลังแบบนะครับนี่สมเด็จหลังแบบหัวโตนะครับหรือเขาเรียกกันสมเด็จหลังแบบในนี้เขาเรียกว่าสมเด็จ วังหน้านะครับนี่ออกวังหน้านะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด ต่อไปนะครับเจ็ดสิบสองอ่าลูกสะกดนะครับนี่พร้อมลูกสะกดนะครับมีตะกรุดด้านในนะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับเก่าๆนะครับนี่นะครับเชือกกระสอบนะครับ นี่ขนาดก็เท่าเหรียญบาทนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสามพระกุอีกหนึ่งองค์นะครับไม่รู้กุไหนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับพระกุเก่าๆนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบสี่ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับนี่เนื้อตะกั่วนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่ ต่อไปนะครับเจ็ดสิบห้าก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับเนื้อดินนะครับนี่สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า ต่อไปนะครับเจ็ดสิบหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ พระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสีดำนะครับนี่เลี่ยมวินเทจนะครับเลี่ยมทองแดงเก่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด ต่อไปครับเจ็ดสิบแปดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับปีเก้าเจ็ดนะครับนี่นะครับหลังมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญพ่อกันนะครับนี่นะครับปิดทองเดิมๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับปิดทองสวยๆนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า ต่อไปครับแปดสิบก็จะเป็นสมเด็จวังหน้าอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับสมเด็จวังหน้านะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดอันนี้ก็จะเป็นพระตะกั่วนะอยุธยานะครับหรือว่าพระชัยสมัยอยุธยาหรือเปล่านะครับนี่นะครับ นี่เก่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับเป็นพระพุทธรูปนะครับหนึ่งนิ้วนะครับนี่ ต่อไปนะครับแปดสิบสองนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้เหมือนมีหน้ามีตานะครับนี่มีจมูกนะครับสวยงามมากมวลสารชัดเจนนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง ต่อไปครับแปดสิบสามนะครับเบี้ยแก้อีกหนึ่งอันนะครับนี่ไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับเบี้ยแก้นะครับ ต่อไปครับแปดสิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่นะครับตะกั่วรองพิมพ์นะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ ต่อไปนะครับแปดสิบห้าอ่าปิดตาแร่บางไผ่องค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับปิดตาแร่บางไผ่องค์ใหญ่ๆนะครับองค์นี้ องค์ต่อไปครับแปดสิบหกนะครับพระกุนะครับพระกุเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับพระกุเนื้อดินนะครับ สายเหนือนะครับสายเหนือ แปดสิบหกแล้วต่อไปครับ แปดสิบเจ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมากอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับแปดสิบแปดครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ลงลงทองนะครับปิดทองโบราณเลยนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปด ต่อไปครับแปดสิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับไอ้เนื้อข้างนะครับนี่ ปู่ทวดเนื้อข้างอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้นะครับแปดสิบเก้านะครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับเนื้อข้างนะครับ ไม่รู้ที่ครับต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบนะครับ องค์ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดนะครับรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อจงหรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจนะครับไม่ไม่มั่นใจว่ารูปถ่ายหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหรือเปล่านะครับเป็นรูปเหมือนแบบยันนะครับ เก้าสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับเก้าสิบสองก็จะเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกข้างนะครับสวยงามมากเลยองค์นี้นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง ต่อไปครับเก้าสิบสามนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่เลี่ยมเดิมๆนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ กระไหลทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสาม องค์ต่อไปครับเก้าสิบสี่นะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับผม นี่นะครับเนื้อปึกๆนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่ ต่อไปครับเก้าสิบห้าพระกุสายเหนืออีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับเก้าสิบหกนะครับอ่าวัดระฆังนะครับ <coughs> นี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหกนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่างบน้ำอ้อยนะครับนี่งบน้ำอ้อยพิมพ์เล็กนะครับเป็นงบน้ำอ้อยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นงบน้ำอ้อยพระกุนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ เอาอะไรดี นี่ดีกว่าปิดตาชีโบนะครับหรือว่าท้ายย่านพิมพ์เล็กนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ นี่เนื้อจัดจัดสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับเก้าสิบเก้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับมีลงรักปิดทองนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่เก้าสิบเก้า อ่าองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับเอาอะไรดีนะ เอาหลวงปู่สุขดีกว่าอีกหนึ่งองค์นะครับนี่เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ อี พี นี้นะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับสวัสดีครับ